ตี้ว่ะ
สองสามได้เลยแหละ
มันน่าจะสามตี้เออ
เข้าที่ก่อนเข้าที่ก่อนไม่ต้องรีบ
เข้าที่จอดดีกว่า
เข้าเลยครับ โอ้ยร้านตัวนัดไม่มีอะไรเลยโอ้โหไม่มีอะไรเลยโล่ง เยี่ยม เยี่ยมมาก เฮ้ย ปืนมันลั่นขอโทษ เฮ้ยปืนลั่นเมื่อกี้ อุ้ยแล้วยิงเลยอ่ะ เฮ้ยมีคนมาช่วยด้วย สวยละ
มีคน ใจเย็นลองช่วย
เฮ้ยหนีทันเลย โอ้โหคามหัวเลย เฮ้ยมันรักเพื่อนมากนี่มาดิตามมาตามมา รักเพื่อนก็ตามมา บ้านนี้บ้านนี้
ขึ้นข้างบน
ยิงให้ยิงให้ยิงให้ยิงเชื่ออยู่
ร้อย
สวยดักกี้
สอย
เยี่ยมมากเยี่ยมมากน้องพี่
แล้วทำไมไม่เข้ามาเลยเนี่ย
ฮะ
เข้าทอง
ดักกี้หลุดท้อง เอ้ยดักกี้โดนเอ้าโดนหัวแตกเลย เฮ้ยตรงไหนวะ อาช่วยน้องหน่อยอาม สโมกหน่อยโอเครู้เรื่องรับทราบปาสโมกไว้ก่อนปาสโมกดันก่อน
บินมา
โอเค ไหนหยิบมา
โรงพยาบาล
เรียบร้อย อี support ดีเว้ยไม่ต้องห่วงน้อง
เกีย แม่งยิงเบิร์ด
พี่มองอยู่
ตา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 
มืด
อะไรนะใครยิงใครนะเมื่อกี้
ยิงเบิร์ดมืดเลย
<laughs> มืดเลย
เฮ้ยเมื่อกี้มันยิงตรงนี้โดนหลายตัวเลยนะตรงนี้ตายศพบานเลยมันยืนฟรีเหรอวะ
ฮึกเหิมเว้ย
โอ้ไปไม่ได้
ผม
อย่างนี้ต้องโถมอ้าวนอกวง
ไปไม่ได้
เอ้ยเดี๋ยว
เอ้ยอ๋อในวงนี้นี่
ไปไม่ได้นะไม่มีตัด
ว้าว
เอามันหนี
โอ้จักรยานด้วย นะ อย่าหนีปั่นจักรยานคิดว่าจะรอด อย่าคิดว่าจะรอด
นี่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 เอ้ยใครยิงมาเนี่ย ร้อยแล้วบอสบอสบนบน บอสบนนี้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 
อุ้ย เออ หัวแตก สวยสวย
เฮ้ยโอ้โหแล้วเดียวเองชมพูเลย
โอ้โหอะไรวะยิงไม่ตายเฮีย
น็อกแล้วช่วยเพื่อนด้วย
ไอ้โฟ
ช่วยพี่หน่อยช่วยพี่หน่อยเร็วช่วยพี่หน่อย เฮ้ยตัวนึงอยู่หน้านี่ตัวนึงข้างล่างตัวนึงข้างล่าง
เห็นลงไปใต้บ้าน น่าจะไม่รอดว่ะยุบเลือดยุบรัวๆเลย
เฮ้ยได้ขี้เว้ย นี่แน่นี่แน่ เข้าใช่ไหมเนี่ยเข้าใช่ไหมโอเคป่ะป่ะป่ะเข้าด้วย ฮู้ ไปด็อกกี้ไปพวกเราสามทหารเสืออย่าปล่อยพี่เบิร์ตตายฟรีไหนมัน mark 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 เฮ้ยนี่นี่นี่บอสนี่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 ตามหน่อยตามหน่อยเด้อนี่นี่นี่เจอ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 มันจะมี booster มันจะมี booster
ตาม
ตามตามตามไปถึงลูกถึงคน
บุกมา
6 kill แล้ว 6 kill แล้วมันหยุดไม่ได้แล้วโอ้ยทำไมน้อง reboot เร็วจังเลยเฮ้ยเฮ้ยยังไม่มี reboot เลยเนี่ย ข้างกินแชร์ดิ เดี๋ยวจะพาไปเข้ากินแชร์ มา ขับเลยขับเลย ไปขั้นกินแชร์แอบบอกขึ้นรถกัน คอนเลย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  เข้าไปดิ เอ้ยเอ้ยเอ้ยโหโหเอาไปดับไปนอน
เออ
เอ้าอุ้ยอุ้ยโดนระเบิดเฉยเลย ตามตามตามปักกี้ตาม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 
พี่เจ็บมากแล้วอ่ะ
โอ้ไม่ยอมตายเวน เฮ้ยเดี๋ยวบอสโปรปะเนี่ยเฮ้ยยังไม่ตายเฮ้ยไม่ตายไม่ตาย
เดี๋ยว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 
เฮ้ยโปรปะเนี่ย เฮ้ยเมื่อกี้เต็มหน้าเลยอาร์มเห็นไหมอาร์ม
ใช่ครับ
เออเต็มหน้าเลยเมื่อกี้ไม่ตาย
เฮ้ยเฮ้ยแท็กแท็กตุ้ม โอ้
quick scope ก็มาครับ เอ้าไปไหนกลับคืนหนูโอเค ตรงไหนวะ อ๋อนี่นี่เองเจอแล้ว <laughs> quick scope เป็นไงล่ะ เอ้ย <laughs> สิบคิว <laughs> ได้ สนุกเลยตอนนี้ เหนื่อย เป็นไงอาร์มสุดยอด
ใช่ไหม
แชมป์คนเดียวเลย10 คิว
พาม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  ไปได้แล้วมั้งเจ็บกกลิ้งไปหมดแล้ว